สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดี
คุณจะถ่ายฉันเหรอฉันจะถ่ายคุณก่อน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยใครมากันเลยนะคะ
ผมมาจากเมืองนอกครับ
โอ้ย
โอ้ยมาจากเมืองนอกเหรอคะ
ถ่ายทอดสดได้บ่
ฮะ
ผมถ่ายทอดสดมาไหม น่าจะได้อยู่มันค่ำแล้วได้อยู่
มันเลิกงานแล้วได้อยู่
ผมไม่ได้ไปถ่ายนะเพิ่นผมถ่ายตรงเจ้านี่แหละ
<laughs>
ไม่
ผู้ใดละมา บ่เห็นจอดรถ
วันนี้เรามีของมาให้
โอ้ยสวยจังเลยมีใครบ้างเนี่ย
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นใครมานะคะ
ว้า ว ตื่นเต้นจังเลยใครมาค่ะยามแลงนะสวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เห็นบ่มากก็ว่าสิไปเล่นน้ำอยู่ด้วยครับ
อือหือ
เห็นพี่มาหน้าบอกอยู่ มันบอกมานาอยู่ใส่บ้าน
หลังจากเห็น อือหือ
พวกผมนอนกันอยู่บ้านห้วยลำเพียงนะครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับผม
สวัสดีค่
ะ อ่า
บ้านผู้ใดนั่น
ะ
อือหือ
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
พี่สาวคนสวยมาแล้ว
บ่อยู่ครับบ่อยู่บ่บ่ครับบ่อยู่ครับโอ้ยว่าจะนอนเล่นหาอยู่
สวยจริงๆนะคะ ขาวด้วยนะคะโอ้โหขาว
ว่านี่บ่ได้
เสือเสือ
ขาวด้วยขาวด้วย
เออเสือ
อยู่ในรถ
ถึกแดดจะเทือบ่นี่
อย่าหันไปทางรถหลายเสือ
ผอมลง
นี่ดำหอมเลย
จากวันนั้นน่ะที่เจอกันน่ะลงไหม
โอ้บ่ผอมธรรมดา
ผอมลง
ผอมแล้วก็ไม่เกรียมด้วย
กลับแล้ว
เหรอโอ้ยทำงานหนัก
โอ
จ้า
้
ตากแดดนะ
ฮะ
ตากแดด
จะมาจ้างลำเหรอ
นี่ท่านผู้ชม
ไม่ดีใจค่ะดีใจ
ฮะ
850
850
ฮะ
ไลฟ์สดมาด้วย
อ๋อ
เขา
<laughs>
ห้ามเหรอ
เอาบังไม้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
แจก
ไม่
อ๋อ
นะแม่
เหรอ
เพราะว่ามันค่ำแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
ครับผมบักทุเรียนมาเต็มรถเลย
พระเอก
เอา
พระเอก
เรียนติ
<laughs>
เอาบักบูม
อะไรนะ
งาบูม
ทุเรียนทุเรียนมันจะ
ไม่ยังนี่
ไหนล่ะ
เปียก
เนี่ยบักบูมนะมาแต่อร่อยเอ็ด
ลุงหัน
กลับเมื่อกี้นี่ค่ะ
ก็เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้
ค่ะ
สวนกันโธ
นิดเดียว
อ๋อเหรอสวนกันเมื่อกี้นี้แน่ๆเลยอ่ะ
ค่ะ อุ้ย
ลุง
ได้อะไรมาเพียบเลย
ของฝากเยอะแยะเลย
กับป้ากลับไปแล้วอะลุง
ซูม
ใช่ค่ะ
กลับไปแล้ว
โอ้โ
ทุเรียน
โอ้พี่
ว้
หเงาะเพียบเลยนะ
เหมียว
าว
คะเสียดายลุงมาไม่ทันลุงเนาะ
เอาพี่แก้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออกลับไปแล้วว่าทุกคนรอลุ้นอยู่นะ
เอามาฝากจะได้นี่ ถ่ายทอดสดอ่ะพูดอะไรมาจะถือกล้องให้
โอ้ยสวัสดีค่ะ คุณเมย์ สวัสดีค่ะนวันสวัสดีเนาะดูเด้
<laughs>
นี่นะคะ
แบตก็จะหมด
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
นะ
YouTube นะก็
<laughs>
มี หลายช่องนะ
เอาใส่แล้วเนี่ยใส่แล้วเนี่ย
มากันสี่ช่องนะ
อุ้ยไปถือใส่แล้ว
มากันสี่ช่องเลยนะ
ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมยูทูบเบอร์เพียบเลย
โอ้โหเอามากไหมมาฝาก
สวัสดีค่ะ
ว้าวสวัสดีค่ะอุ้ย
ลองกองครับ
พี่บ่าวอุดร
ว้า ว
เอา
สวัสดี
อ๋อพี่
มาเงาะ
ค่ะ
อันนี้พี่บ่าวอุดรเหรอคะสวัสดีค่ะอุ้ยตัวจริงนะเนี่ยโอ้โห
ตัวจริงนะเสียง
คนดัง
บาดบาด
จริง ครั้งแรก
เยี่ยม
พลาดนิดนึง
ฮะ
ฮะ
พลาดนิดนึงไม่เจอลุง แต่ว่ายังอยู่นี่อยู่
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี้เดียวเองเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
ฝั่งโน้นก็ FC มานะคะ
ทำบางเรื่องอย่างเรียนในโลกเดียว
FC มาเหรอคะ
มาจากไสจ้าสวัสดีจ้า
FC ก็มาบ่บ่นี่ห้อย
สวัสดีค่ะมาจากไสกัน
คือว่าสิเมื่อเฮือนได้ข่อยวังหันข่อยจนอ้วยหน้ารถไปแล้วได้วังหันเด้
พี่เด้อมาพี่
อ๋อมีไก่ด้วยนะคะ
มาเล่นได้
ป้าเห็นไหมล่ะ
อ๋อเสาอันเขาบอกหูเรื่องนะ
ไม่ก็
บรรยากาศล่าสุดก็คึกครื้นคึกคักนะ
ค่ะ
โอ้โห
พอเห็น
ใช่แล้วค่ะ
อันเข้าเจ้าซูม
ลองกองไก่
อันนี้
กันได้บุญนะพี่น้องคอย
ย่าง
คือช่องอะไรคะพี่
กันแนม
เสียดายลุงไม่อยู่
เลย
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ช่องอะไรคะ
คันบ่เศร้าซูมแล้วคอย
ไหนล่ะ
เนี่ย
สิไปจ้อยางแล้วคอยคิดอยู่
เพิ่นบ่เปิดหน้าข่อยจื้อบ่ได้
เนาะหนูไปจื้ออะไรเนี่ย
เพิ่นต้องเปิดหน้า
บางทีตัวจริงนะคะกับในกล้องไม่เหมือนกันนะคะ FC นะคะ
ใช่ใช่
ในกล้องเพิ่นจังหนึ่งตัวตัวจริงเพิ่นรอตัวนะ
โอ้แจ๋วพี่น้อง
อันเรียนแล้วคนนี้อ่ะผมสั้น
คะ
ช่อง
ของ
พี่อะไร
พี่อะไรนะ
แนะนำหนูเนี่ยหนูบอกจัก
ชื่อเพิ่น
หนูไม่กล้าถาม
ฝนตกเหรอ
เมโกะ
เหรอ
ฝนตกเหรอ
คนนี้เหรอ
นี่แหละตัวจริงเลยนี่พี่เมโกะเนี่ย
อ๋อพี่เมโกะเหรอคะ
อ่ะใช่
ตัวจริงเสียงจริง
โอ
ช่อง้ไหนคะ
เลย
สวยมากเลยอ่ะ
เสียงแป่นๆแบบนี้
<laughs>
อยู่หลับตายังจำเสียงได้เลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เสียงหวาน
อ๋อ
สวยเลยนะคะตัวจริงสวยมาก
ชายไปไหนอะคะ
ล้างรถอยู่ค่ะ
ขาวด้วย
ค่ะอ้าวอยู่ไหน
สวยมากขาวด้วยนะคะ
ล้างรถอยู่ฟอร์จูเนอร์
อ๋อฟอร์จูเนอร์อันนี้บ้านตาชาญมะเนี่ยหรืออะไรจริงอ่ะขอไปดูได้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ว้า
ได้เลย
วพี่เมโกะนะคะ FC
ไปดูบ้านตาชาญกันลูก
ห้ามใช้ทิ้งสระ
พยาชาน
ไปดิ
พยาชานเล่นทำอยู่ในห้องในบ้านนั่นแหละ
แต่ว่าเฮากะตายไปหลายเลยได้ล่ะสากอะไร
<laughs> สร้างวาเนี่ย ยิ่งพี่เพื่อนยิ่งไลฟ์สดไปด้วยด้วยนะ อ่า เอา
พี่ชายอย่าไปล้างรถผมดิ ปล่อยมันเถอะฝนมันตก
นะคะก็
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะ
ค่ะใช่แล้วนะคะ
ก็มี YouTube รอบนอกมานะฮะแล้วก็มี FC มาเนาะ
FC ก็จะว่า FC เนี่ยจะว่าพี่ YouTube เนี่ยนะ ตอนนี้นะคะ อ่ะ สำหรับพี่จอนนี่นะคะจอนนี่แฟมิลี่ก็
ผู้ใดมากก็เอาเบิร์ดครับเลข
<laughs>
เอาไว้ก่อนครับเพื่อมันออก
บอกแล้วว่าอย่าเปลี่ยนชื่อซองชื่อแบบนั้นดีแล้ว
อันซื้ออะไรดีแล้วครับ
อันคนหวยแหละ
เขาจะว่าเอิ่นยาก
มา
แม่นครับผมบัดนี้นี่ผมมันก็ผมเหมือนกับผมถือปิดช่องพอดีผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเลย
หุ่ นหวยคักปะ
เตียสุดท้ายเลยครับบ่เปลี่ยนอีกแล้ว
หุ่นหวยคักเลย
ตอนนี้แฟมิลี่คือ
อันนี้ขออนุญาตถามเลยค่ะพี่คนที่ใส่หมวกอะช่องอะไรคะ
ผมหูจักแต่เซฟยันผู้เดียวครับบอกตรงเลยแม่นครับ
เออ แม่นปะ อันนี้รู้จักกันพี่เซฟยันแล้วก็พี่บาวต้นแล้วก็พี่เมโกะที่เพิ่งรู้จักจากพี่มนต์เมื่อกี้นี่แหละว่าใครสวยๆนี่คือใครนะคะ
น่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
ช่องเมโกะเออ สวยมากเลย
ผมก็เคยเห็นแต่ในนั่นแต่ผมก็จำไม่ได้
เนาะ มันแตกต่างเนาะ
แตกต่างจำไม่ได้
จากในจอนะคะแล้วก็พอเรามาเจอตัวจริงนะคะ
แต่เชฟยันนี่สนิทอยู่
FC เราจะไม่ได้เลยนะคะ
จำได้อยู่
อ่ะ ตื่นเต้น
ช่องไหนเนี่ยช่อง
ค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องนี้น้อยค่ะ
นี่แฟมิลี่ครับชื่อเดิมหนหอยเล็กแม่น
อ่า อ๋อค่ะ
ใช่
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
ครับผม
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อเพราะว่า
อ่า
อันนี้สวัสดีค่ะ
ช่องโดนปิด
ช่อง
ช่องน้องมุกตาพาเพลินค่ะ
อ๋อ มุกดาพาเพลินนะคะ
แต่ก่อนเป็นดีเดย์ชาแนลเปลี่ยนชื่อช่องเฉยๆค่ะ
เปลี่ยนชื่อช่องแล้วอ๋อได้ค่ะช่วย็ติดตามกันด้วยนะคะติดตามแล้วแหละเพราะว่า
ค่ะ ก ค่ะขอบพระคุณค่ะ
FC กลุ่มเดียวกัน <laughs> เนาะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับน่าจะสองช่องของพี่กับของ
มารอบนี้กี่เดือนครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ของได้ติดตามมาอยู่
อ๋อ
มากี่เดือน
<laughs>
ของเชฟยันนะขอบคุณค่ะ
ครับนี่
ครับของเชฟยัน
มากี่เดือนมากี่เดือน
มา3 เดือนรอไง
เมื่อกี้นายจะขับรถไปไหนจะกลับบ้าน
3 เดือน
ผมกำลังจะกลับบ้านผมตอนแรกอ่ะ
รอ
ผมเห็นรถคุณมา
ค่ะ
นี่
แล้วกำลังจะกลับบ้านก็เลยว่าเดี๋ยวเราไปทักทายเขาสักหน่อยใครเอามาซูมอยู่แถวนี้ ก็เลยว่าจะ
<laughs>
กะจะเล่นสักหน่อย
กะว่าจะ ตูดลงตรงนั้นเลย
อ่า
โอ้ยตายแล้วโอ้โห
นี่ ดีนะที่ยังเปิดกระจกมาเห็นกันก่อน
อ๋อ กะโดนแล้วเนี่ย
ไม่ตอนแรกก็มองอยู่
ไม่งั้นผมก็ไม่ได้คลิปนี้หรอกผมก็กลับบ้านแล้ว
อ่ะ
กลับบ้านแล้วอ๋อโชกุนบอกว่าไม่เป็นอะไรตอนกลางคืนเขาไม่ไลฟ์กันดึก
นี่ ถ้าไม่มีพี่นายนะช่องนี้สบายกันหมดเลยอยู่
เขาไม่ให้ถ่ายก่อนสร้างก่อสร้างไม่ให้ถ่ายโอเค
<laughs> ค่ะ
ครับครับไม่เป็นไรครับพี่ที่
เสียงของเมโกเสียง
ค่ะ
อยู่นี่เขาแนะนำให้เขา
ดังฟังชัดขอบคุณค่ะ
ค่ะใช่แล้วนะคะ
บอกกันนะครับว่า ตรงนี้ห้ามตรงไหนนะครับ
นอนผ้าตรงนู้นก็ไม่ได้นะครับผม
นะ
ค่ะใช่
ถ่ายไว้
แล้วก็เขตสระน้ำ
<laughs>
พักที่ไหนครับเนี่ย
ก็เป็นบรรยากาศอบอุ่นนะคะ FC นะคะ
ยังไง
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่มีที่พัก
สักพัก
อ่า
โอ้ก็นี่ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่งก็จะหาดู
ค่ะ
รีสอร์ท
ก็ไปนู่นเลยเจอกันที่กกอกเลยพรุ่งนี้
นอนรีสอร์ท อยู่ไกลไหมเนี่ย
เอาไปกกอกกันต่อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปเจอกันที่กกอกหน้าบ้านลุงเดี๋ยวจะไปผ้าป่ากัน
อ้าว
อ่า
อ๋อครับครับตอนเช้าเลยเหรอ
ค่ะ จ้า ไปเจอกันตรงนั้นเที่ยงก็ได้
อ๋อจะลุงออกตอนไหนครับเนี่ย
บ้านลุงเที่ยง ก็ประมาณเที่ยง
อ๋อ
จ้า
ไปสีเกียรติต่อเลยครับ
แล้วนี่จะกลับกกอกกันอีกเหรอ
ฮะ
ไปสีเกียรติต่อเลย
ลุงจะไปศรีสะเกษ
ก็หนูจะเดินทางเช้า
ใช่
ได้ยิน
พรุ่งนี้
เอาเช้า
ครับผมไปต่อเลยก็ได้
ค่ะ
ตอนเช้าไปกกอก
ครับผมว่า เพราะว่าเป็นงานใหญ่ครับที่โน่น
ค่ะ ค่ะ
นี่จะ
อ
เขาจะไปทอดผ้าป่า
นอนที่ไหน
ืม
กันที่ศรีสะเกษ
เพราะนี่เดี๋ยวจะมาหาพี่มานาไปไหนเนี่ย
อ่ะ
พี่มานาไม่อยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็แวบมาดอกครับ
อ๋อเหรอเพราะว่านัดเขาไว้เหมือนกัน
อ่ะ อ่า
ครับครับเดี๋ยวไปทำบุญนะครับ
จ้าไปทำบุญด้วยกัน
อ่ะ
ไปทำบุญเลยค่ะ
มันไกลไหมครับไกลไหมจากนี้ไป
400 กิโลครับ
ฮะ
400 กิโลครับ
สี่
<laughs>
ไม่บ้านไปกกอก
ไกลกว่าไม่ไกลครับก็ 170ครับโดยประมาณแต่ถ้าไปศรีสะเกษก็400
100 กว่าโล ค่ะ
กิโล
<laughs>
บรรยากาศล่าสุดคึกคักคึกครื้นนะพี่น้องเอ๋ย
ใช่ค่ะ
เสียงหลงเลยโดน400 กิโล
อ๋อเหรอ
<laughs> มันก็ไม่ได้ไกลๆเลยเนาะ <chuckles>
งอนทำงอนไม่ได้เข้าไปหาทำงอน
เนี่ย
พี่เจ้อเจอคนสวยไม่ได้นะ
<laughs> อ่าเกาะติดแจเลย
นะ ต้องสัมภาษณ์พี่เจ้อแล้วเนี่ยเจอคนสวยนี่นะฮะ
งอนแอดเมโกเขิน
อ่าบรรยากาศนะคะยามแลงเนาะนะคะที่นี่นะคะก็ครึกครื้นไปด้วยพี่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใครที่ต้องไปนั่ง
พี่ๆที่ยูทูบเพิ่งมาเยี่ยมที่นี่นะคะก็ดีใจค่ะนะคะถึงแม้เพื่อนจะ
อยู่หลายวัน ถึงวันที่30
เราอาจจะไม่เคยเห็นเพื่อนตัวจริงนะคะ
ก็มาเป็น
ก็สัมผัสรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นเนาะนะคะ
ก็ไปทำ
มิตรภาพนะคะ FC ที่นี่นะคะ
ว่านะ
ยังเหมือนเดิมนะคะ
เขาขับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
อาศัย
นิดเดียว